สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน นะคะ มาแนะนำโครงการดีๆนะคะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะคะ สวยงามทันสมัยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังมาแรงเลยนะคะทรงบ้านแบบนี้นะคะทุกท่าน หลังนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ซอยไผ่เหลืองหนองค้อศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่2ล้านกว่าบาทนะคะ ราคายังไม่แน่นอนชัดเจนนะคะ ก็ต้องเข้าไปรับชมทำเลกันด้วยนะคะทุกท่านเพราะว่าก็มีผลต่อการจองกับราคานะคะ ว่าจะเลือกหลังไหนราคาก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ บนขนาดพื้นที่ 99 ตารางวาค่ะ กว้างมากๆนะคะ พื้นที่ใหญ่มากค่ะ หลังนี้เป็นแปลงมุมนะคะ ติดถนน2ด้านค้าขายได้นะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวพร้อมกับที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถกว้างมากค่ะ สามารถจอดสูงสุดได้ถึง 5 คันกันเลยทีเดียวนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ โปรพิเศษค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจจองในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ภายใน 28 กุมภาพันธ์ ปี 65 นะคะ รับทันทีเลยค่ะ ของแถมหลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ เครื่องกรองน้ำ ถังสำรองน้ำ ปั๊มน้ำ และค่าโอนนะคะทุกท่าน บ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะคะ สวยงามทันสมัยนะคะทุกท่าน แล้วก็ตอนนี้กลายไปเป็นกระแสที่มาแรงนะคะ แบบบ้านที่ได้รับความนิยมกันมากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,890,000 บาทนะคะ หลังนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูพิกัดของ Google Map นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือต้องการเข้าไปนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจโทรไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ทุกท่านศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ โครงการนี้นะคะ ทุกท่านโครงการดีๆนะคะ บ้านสวยๆพร้อมพื้นที่กว้างๆค่ะทำเลดีๆค่ะขายได้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ